ครับวันนี้จะทำสามชั้นนึ่งสมุนไพรนะครับสามชั้นนี่จะเป็นสามชั้นสไลด์นะครับนี่ครับก็สไลด์เป็นแผ่นๆบางๆยาวๆแบบนี้นะครับก็ซื้อมาแบบที่เขาสไลด์แล้วนะครับก่อนที่เราจะไปโขลกเครื่องสมุนไพรนะครับนี่ดูเครื่องสมุนไพรซะก่อน ก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะครับกระเทียม ก็จะมีเพิ่มในพริกก็มีใช้2พริกนะครับพริกแดงแล้วก็ไม่ใช่พริกแดงเขาเรียกอะไรพริกแห้ง แล้วก็พริกขี้หนูไม่ต้องใส่เยอะครับเดี๋ยวเผ็ดแล้วก็นี่นะครับใบกระเพรา ใบมะกรูดนี่ไม่ใช่ใบมะกรูดฉีกนะครับซอยเลยก็คือกินได้เลยนะครับถ้าเป็นแบบใบมะกรูดฉีกก็มีแต่กลิ่นนะครับกินไม่ได้แต่อันนี้มีทั้งกลิ่นกินได้เลยหมูสามชั้นนี่เราก็ต้องคลี่กระจายออกจากกันก่อนนะครับ นี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาเครื่องไปคลุกเนี่ย อาจจะเข้าไม่ทั่วถึงนะครับอันนี้มันแตกไงวะไม่เป็นไร นี่นะครับเราก็คลี่กัน เบาๆมือครับเบาๆมือ เดี๋ยวเส้นเขาจะแตก คลี่ดีๆคลี่ไปเรื่อยๆทีละอันสองอัน นี่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอาออกมา หมูสไลด์นะครับสามชั้นสไลด์ ถ้าไม่มีสามชั้นก็หมูบ้านบ้านเราเนี่ยนะครับสันในก็ได้สันนอกก็ได้ หมูสะโพกก็ได้ แต่ที่บ้านเนี่ยเขาชอบกินสามชั้น เพราะว่าเขาชอบความมัน นึบนึบกรึบกรึบดีนะครับ เขามีหนังเนี่ยที่มันนึบนึบกรึบกรึบนะครับเพราะว่าเขาสไลด์มาแล้วนะครับก็เลยแบบไม่เหนียว ถ้าเกิดว่าเราหั่นเป็นก้อนๆแล้วก็เหนียวแน่นอน นี่นะครับ ต้องดีๆนะครับดีๆเดี๋ยวไปนึ่งเดี๋ยวเละเลยเนี่ย นี่นะครับก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเครื่องสมุนไพรเนี่ยเราก็จะใส่พริกแห้งก่อนนะครับพริกแห้งเนี่ยคือเขาจะแหลกยากนะครับแล้วก็โขลกให้เขาแหลกก่อน นี่นะครับก็ตำจนแหลกดีแล้วนะครับก็จะใส่ที่แหลกยากนะครับก็จะเป็นข่า ตะไคร้นี่ครับ ลงไปก่อน ค่อยๆนวดทีละอย่าง ต่อด้วยกระเทียม หอมแดง พริกขี้หนู โขลกต่อ โขลกพอหยาบๆนะครับแบบนี้เครื่องที่โขลกไว้ก็ตักออกมาเลย ตักยากครับควักเลยดีกว่าแบบนี้ ใส่น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าก็2 ช้อน อ่ะ3 ช้อนเลยโอเคจะใส่เยอะกว่านี้ต่อไปก็เป็นน้ำปลา1 ช้อนครับเดี๋ยวเค็มใหญ่ แล้วก็จะมีซอสหอยนางรมนะครับซอสหอยนางรมเฮ้ยอันนี้ซอสอะไรวะ
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศนะปะท้อนี่ซอสหอยนางรม ใส่ไป1 ช้อน น้ำตาล ผงปรุงรส ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้า เราจะคลุกเคล้าข้างนอกกันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคลุกในหมูสามชั้นเนี่ยเราจะคลุกแบบเบาๆนะครับเพราะว่าไปคลุกแรงไม่ได้นะครับเดี๋ยว แหลกนะครับเดี๋ยวสามชั้นเราเนี่ยยุ่ยเลยนะครับนี่ น้ำน้อยไปหน่อยเติมน้ำอีก ใบมะกรูดนะครับใส่ที่หลังไม่จำเป็นต้องใส่ก่อน เพราะยังไงเราไม่ได้ไปโขลกอยู่แล้ว นี่นะครับโอ้ยหอมเลยนะครับใส่ใบมะกรูดมาหอมเลยมาเลยครับมาเลยมา ใส่เลยครับใส่โอ้โห กลิ่นหอมมาก แล้วก็จะใส่นี่นะครับ ใบกระเพรา ถุงมือล้างแล้ว นี่ครับขยำเบาๆนะครับ นี่ขยำเบาๆคลุกเคล้าเบาๆ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะนวดนะ นวดเบาๆแบบนี้นะครับ อย่าให้เขาช้ำมาก แต่ช้ำมากนี่โอ้โหเดี๋ยวเละเลยนะครับ กลิ่นหอมมาก คลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะครับเสียบเลยนะครับเสียบเลยเสียบเลยทันที นี่ เสียบเลยทันทีนะครับเราก็จะเสียบ เหมือนกับเสียบ หมูปิ้งกันนะปึ๊บ แบบนี้นี่ สับไปสับมาสับไปสับมา ทีนี้เราก็จะเอาสามชั้นที่เขาแบบสไลด์แบบยาวๆนะครับ แบบนี้ครับ นี่ นี่ครับโอ้โห ต้องซื้อมาแบบดีๆหน่อยนะครับแบบว่านี่มันเขาไม่ค่อยแตกเห็นไหมครับ แบบนี้เนี่ย ไม้แรกก็ ดูจะแตกไปนะครับนี่ไม้นี้นี่ดูดีหน่อย นี่โอ้โหเป็นแผ่นแบบนี้เลย มันต้องอย่างเงี้ย นี่นะครับถ้าไปทำขายนี่ก็โอ้โห ไม้หนึ่งนี่แพงนะครับเพราะว่าสามชั้นนี่ก็แพงนะครับไม่ใช่ถูกนะครับนี่ เราก็ทำกินเองดีกว่านะครับทำขายเลยนะ
อืม
ทำขายยากครับยากแต่ทำขายนี่น่าจะเป็น หมู เนื้ออย่างอื่นนะ แต่เป็นสามชั้นนี่ไม่ได้นะ แต่ก็ไม่แน่นะมีคนชอบกิน ที่บ้านนี่ชอบจังเลยเนี่ยเสียบไม้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาแบบนี้นี่นะครับเราก็จะพักไว้ก่อนนะครับเรายังไม่ได้ไปนึ่งนะครับเพราะว่าให้เขาแบบเข้าเนื้อก่อนนะครับก็ทิ้งไว้ก่อนครึ่งชั่วโมงนี่ครับจานใหญ่ขนาดนี้นะครับซึ้งนึ่งก็ต้องใหญ่เลยนะครับอันนี้ใช้ซึ้งนึ่งขนาด40 เซนติเมตรนะครับตาหัวม้าลาย ใส่ลงไปเลยนี่ครับเข้าออกง่ายออกง่ายครับจิบง่ายโอ้โหร้อนสิครับโอ้ เราก็จะนึ่งด้วยไฟแรงเลยนะครับใช้เวลานึ่ง20 นาทีตอนนี้ก็นึ่งครบเวลาแล้วนะครับ มาดูกัน นี่นะครับโอ้โห โอ้โหกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากเลย นะเดี๋ยวเอาลงเลยดีกว่า เอาลงจากนี่แล้วค่อยเอาลงจากนี่ได้โอ้ยของจริง ต้องใช้ตัวช่วยนะครับแน่แบบนี้นี่โอเค โอ้ย สามชั้นนึ่งสมุนไพรพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ง่ายๆกันเลยนะครับนี่นะครับเสียบไม้ครับกินกันง่ายๆตอนเสียบอาจจะดูแบบหยุยๆนะครับแต่พอนึ่งเสร็จแล้วนี่เขาแข็งแบบนี้เลยนะครับนี่เสียบไม้ก็กินง่ายเลยนะครับ นุ่มนวลครับครับต้นหนังเขา เป็นสไลด์บางๆแล้ว หนึบๆ หอมมาก หอมเครื่องเทศ หอมปลาร้า จะเป็นกับข้าวกับแกล้มกินเล่น ได้หมดเลยนะครับนี่นะครับก็ จานนี้ก็แค่1 กิโลนะครับได้หลายไม้เลยนะครับ อร่อยอ่ะเดี๋ยวนี้เขาจะบ้าง อร่อยเบรกแตก ถ้าเป็นสายสุขภาพนี่ก็ใช้หมูเยอะๆก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็ไม่ต้องหวังสุขภาพนะครับถ้า มาทางสามชั้นแล้วนี่ครับเรื่องสุขภาพครับไม่ต้องคิด